ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับสัตว์ที่หายากที่สุดในโลกนะครับ 10 กระทิง เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่และหนักที่สุดในยุโรป กระทิงยุโรปเป็นวัวป่าตัวสุดท้ายของยุโรป ทุกวันนี้จำนวนของพวกเขาไม่เกิน 3,000 คน และประมาณ 100 คนที่อาศัยอยู่ในสภาพถูกจองจำ ก่อนหน้านี้วัวกระทิงอาศัยอยู่ในเขตป่าผลัดใบและป่าเบญจพรรณของเทือกเขาคอเคซัส อิหร่าน ตอนเหนือภาคกลางยุโรปตะวันตกและตะวันออกเฉียงใต้ 9 หมวกกันน็อก นกที่บินไม่ได้ขนาดใหญ่นี้มีลักษณะที่แสดงออกมาก บุคคลแต่ละคนมีน้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัมและยาวถึง 1.5 เมตร สัตว์จำพวกถั่วส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียและในป่าฝนของนิวกินี ปัจจุบันจำนวนประชากรของหมวกกันน็อก 1,500 คน 8 กาเวีย หนึ่งในสัตว์ที่ช้าที่สุด จระเข้ที่ประหลาดและหายากที่สุดในโลกในปี 1970 ถือว่าเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามด้วยโครงการเพาะพันธุ์จระเข้เทียมที่พัฒนาขึ้นในอินเดียทำให้ประชากรกอริลลาเพิ่มขึ้นเป็น 1,500 ตัว อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ แม้กระทั่งทุกวันนี้สัตว์เลื้อยคลานก็ตายติดอวนจับปลาไข่ของพวกมันเป็นที่ต้องการของตลาดมืดและตัวผู้ถูกกำจัดเนื่องจากการเติบโตที่จมูกโดยพิจารณาว่าพวกมันเป็นยาโป 7 แพนด้ายักษ์ หนุ่มหล่อที่ปรากฏบนโลโก้ของกองทุนสัตว์ป่าโลกเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ช่วยให้เธอหลีกเลี่ยงการหายตัวไปอย่างช้า เมื่อแพนด้าอาศัยอยู่ทั่วเอเชียใต้ปัจจุบันสามารถพบได้เฉพาะในเขตชานเมืองของที่ราบสูงทิเบต จำนวนสายพันธุ์ทั้งหมดประมาณ 1,200 ตัว 6 เสือดาวหิมะ นักล่าหายากชนิดนี้เคยอาศัยอยู่บนภูเขาในเอเชียกลางภายนอก มีลักษณะคล้ายเสือดาวสีขาว แต่มีขนาดเล็กกว่าและมีหางที่มีขนยาว เสือดาวหิมะหาได้ยากในป่าปัจจุบันจำนวนสายพันธุ์ไม่เกิน 2,000 ตัว และลดลงอย่างต่อเนื่อง ม้าของเพอร์เซวิสกี้ พวกมันเป็นม้าป่าตัวสุดท้ายที่อาศัยอยู่ในที่ราบเอเชีย สาเหตุของการสูญพันธุ์ของสัตว์เหล่านี้คือชนเผ่ามองโกลที่ล่าพวกมันเพื่อเอาเนื้ออร่อยๆ ทุกวันนี้ในโลกมีบุคคลไม่เกิน 1,000 คนที่ถูกกักขัง ผู้คนไม่เคยเชื่องม้าของ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเธอไม่คล้อยตามการฝึกอบรม 4 กอริลลาภูเขา สัตว์ไพรเมตขนาดใหญ่อาศัยอยู่ในป่าทึบของสาธารณรัฐคองโกทางตะวันตกเฉียงใต้ของยูกันดาและรวันดา แม้จะมีขนาดที่ใหญ่โตและรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขาม แต่ก็เป็นสัตว์ที่รักสงบและเข้ากับคนง่าย อย่างไรก็ตามภัยธรรมชาติการทำลายล้างโดยผู้ลอบล่าสัตว์ โรคติดต่อโดยมนุษย์ และการทำลายแหล่งที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติทำให้ลิงเหล่านี้ลดจำนวนลงเหลือ 720 ตัว 3 เสืออามู หนึ่งในตัวแทนที่หายากที่สุดของสัตว์โลกมีรายชื่ออยู่ในสมุดปกแดงเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่ามันอยู่ภายใต้การคุกคามของการสูญพันธุ์อย่างสมบูรณ์ เสือโคร่งพันธุ์ทางตอนเหนือสุดอาศัยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัสเซีย การกำจัดสัตว์นักล่าเหล่านี้อย่างเข้มข้นและการลดที่อยู่อาศัยของพวกมัน เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์ทำให้ในตอนท้ายของทศวรรษที่ 1930 เหลือเพียง 50 ตัว ในปัจจุบันจำนวนเสืออามูมีตั้งแต่ 400 ตัว 2 แรดชวา ชวาเป็นสัตว์ที่ลึกลับที่สุดในบรรดาแรดทั้งหมด ก่อนหน้านี้สัตว์ที่มีเขาเดียวนี้สามารถพบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในหมู่เกาะซุนดาใหญ่ ปัจจุบันแรดชวาพบเฉพาะในอินโดนีเซีย และบนเกาะชวา ไม่มีสัตว์ชนิดนี้ในสวนสัตว์ใดๆในโลกอย่างแน่นอน และปัจจุบันมีแรดไม่เกิน 25-30 ตัวที่อาศัยอยู่ในป่า 1 ปลาโลมาแม่น้ำจีน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในน้ำชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในภาคตะวันออกของจีน ปลาโลมาในแม่น้ำไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ แต่กิจกรรมของมนุษย์มลพิษในแม่น้ำแยงซี การสร้างเขื่อนและการระบายน้ำจากพื้นที่ทำให้จำนวนสัตว์ลดลงเหลือ 30 ตัว อนิจจาตัวแทนของสายพันธุ์ที่หายากที่สุดนี้แทบจะไม่รอดจากการถูกจองจำ ก็ขอจบคลิป 10 อันดับสัตว์ที่หายากที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ